โอเคครับผมวันนี้นะครับจะมาทำเผ่ามังกร V สอง กันนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับเราจะต้องไปที่เกาะไฮด้านะครับ แล้วก็ไปคุยกับเจ้า Dragon Wizard ตรงเฟสโดโจนะครับอ่ะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับปึ๊บไปปึ๊บ โอเคครับ หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาฝั่งให้คุยกับ Dragon Wizard นะครับทำการคุยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกให้เรานะครับไปหา Flame Flower นะครับ นั่นคือดอกไม้ไฟนะครับ ซึ่งไม่ใช่เอ่อดอกไม้ไฟที่เราจุดตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ ซึ่งผมน่าจะเก็บได้ประมาณ สาม ดอก อันนี้นะครับ Flame Flower นะครับ ระดับ mythical นะครับอ่าเราจะต้องไปตีที่เอ่อเกาะเกาะเต่านะครับ ซึ่งที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเพราะไหนๆเราก็นั่งทำแล้วใช่ไหมเออเราก็ทำคลิปลงไปด้วยจะได้แบบคนที่เข้ามาดูย้อนหลังเข้ามาเล่นเล่นใหม่ในช่วงนี้นะครับ จะได้รู้ว่ามันยังอ่ามีอะไรปรับไปมั่งอะไรเงี้ยเผื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเอ่ออย่างแรกนะครับ เราจะต้องตีคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าดอกไม้ถ้าเรา เอ เอฟ เค ในบริเวณเนี้ยนะครับ มันจะไม่เกิดนะครับ เราจะต้องตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ จนฝ่ามันจะเกิดนะครับ ให้เราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายเอาดีกว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ลามเอ่อผมว่าผมไปตีข้างบนนู้นดีกว่านะครับ มันจะมีข้างบนด้วยนะครับสำหรับเอ่อใครที่ไม่รู้นะครับ สามารถตีข้างบนนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะฟาร์มของไปทำดาบด้วยนะครับ ก็เลยตีตรงนี้ ตัวนี้หรือเปล่า แกเอาดอกไม้ไปซ่อนหรือเปล่าตัวนี้ปึ๊บ ไทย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  หลังจากที่เราตีไปพักนึงนะครับ เมื่อกี้ drop แล้วนะครับครับ การเก็บมาครับปึ๊บก็สรุปได้เลยนะครับ ว่ามัน drop ตอนคืนด้วยนะครับ ซึ่งมัน drop ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันเลยนะครับ เท่าที่ลองตี ก็เดี๋ยวเรามาตีกันตรงนี้ต่อนะครับ ว่าจะ drop ไหมครับปึ๊บ ใช่ดอกสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเสร็จเฮ้ยอ้าวเจอแล้วทำไมเจอง่ายจังไงเมื่อกี้ตีตั้งนานไฟจะได้ทำไมนายมาง่ายจังโอเคครับ สรุปว่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด ห้า ดอกนะครับ ไม่นานเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสิบกว่านาทีนี่แหละนะครับ ก็ครบละ ก็แนะนำให้ตีไปเรื่อยๆนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ ให้เราตรงไปที่เกาะไฮด้าได้เลยนะครับ ไปส่งเฟสกัน หลังจากนั้นนะครับ ให้เราตรงไปที่ศาลาที่เดิมนะครับ กระโดดตุ้ม มาแล้วครับ ผมเอาดอกไม้ไฟมาให้โอเคครับทำการคุยกับ Dragon Wizard เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาดอกไม้ไฟให้เขานะครับ แล้วเราก็เสียเงินหนึ่งล้านด้วยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาโอเคเฮ้ย เอาว่า ตอนนี้เราก็มีปีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำเผ่ามังกร V สอง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะทำไปทำ V สาม ต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอแยก part แล้วกันนะครับ เผื่อใครที่กำลังค้นหาเขาจะได้แบบไปพร้อมกัน โอเคครับ see you again next time ครับ ไว้เจอเวลาถัดไปครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ